ฮือฮาไม่ไหวค่ะ คาดว่าเสาร์อาทิตย์นี้จะมีนักท่องเที่ยว และผู้ชมคลั่งรัก K-Series ที่วางแผนไปถ่ายรูปสวยๆนะคะ หาของกินกันค่ะ ไปทั้งวัดอรุณเสาชิงช้าสะพานหัน เมืองโบราณสมุทรปราการ หรือแม้แต่คลองโอ่งอ่างนะคะ หลังจากที่ซีรีส์ดัง King the Land มาถ่ายทำที่บ้านเราไปตั้งแต่เมื่อต้นปีค่ะ ก็ on air ไปล่าสุดเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา สร้างความภูมิใจให้ชาวไทยสุดๆนะคะ เป็นกระแสแชร์กันทั่วโซเชียลเลย ทั้งมุมและฉากหลังสวยๆในประเทศของเราที่มีเอกลักษณ์ถ่ายทอดจากมุมกล้องฝีมือช่างภาพทีมเกาหลีนะคะ ก็ต้องยอมรับว่าพลังความดังชวนฟินจิกหมอนของพระนางค่ะ จุนโฮ member ทู พี เอ็ม และนางเอกยูนา หนึ่งในสมาชิก Girl Generation นะคะ เคมีเขาลงล็อกจริงๆ หวานๆทั้งเรื่องนะคะทำให้ซีรีส์เรื่องนี้ดังมากๆตอนนี้ค่ะ มาคุยกับทีมเบื้องหลังบ้างดีกว่าเนี่ยนะคะ ท่านนี้นะคะ พี่ดิวจิรศักดิ์ค่ะ บอกว่านี่เป็นความภูมิใจของทีม production ไทยเลยนะคะ เล่าว่าถ่ายทำกันทั้งหมดไป ยี่สิบ คิวค่ะ มีทีมงานเกาหลีบินมากว่า ห้าสิบ ชีวิต แล้วก็ใช้ทีมงานไทยกว่าร้อยคนเลยนะคะ คุณผู้ชมคะ โดยฝั่งบ้านเรามีหลายแผนกค่ะ พี่ดิวเองเนี่ยเป็นแผนกผู้ช่วยผู้กำกับนะคะ บอกอีกว่าเกาหลีนี่คือเป๊ะสุดๆทุกเรื่องค่ะ ที่สำคัญชอบมาก ทำงานแบบ สิบสอง ชั่วโมงอะนะคะ ทำงานแบบสากลค่ะ ทำให้นึกถึงบ้านเราที่คนกองยังเรียกร้องกันอยู่เลยว่า อื้อหือ ทำงานไม่เป็นธรรม แถมรายได้ก็ยังไม่เป็นธรรมอีกด้วยนะคะ นอกจากนี้เรื่องทีมรักษาความปลอดภัยเข้มมาก มีการ์ดมาดูแลที่กองทุกวันวันละสิบกว่าคนเลย ภาพเบื้องหลังก็เลยน้อยหน่อยค่ะ แต่ถ้าถามว่าเรื่องเล่าเยอะหรือเปล่า ไปฟังเสียงสัมภาษณ์พี่ดิวทางโทรศัพท์กันค่ะ
อาหารไทยอ่าส่วนมากเขาจะบอกว่าอาหารไทยนี้อร่อยครับ อร่อยแล้วเราเราก็ถูกปากเขาแล้วก็
อืม อืม
แล้วก็สถานที่อะไรอย่างเงี้ยที่ที่พี่ยุนโฮเขาแอบไปในวันในวันในวันวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยฮะเขาจะมีแอบไป
ฮะ ค่ะ
ถ้าเราจะสังเกตใน ไอ จี เขาเขาจะไปนั่งเรือกับผู้ช่วยเขาเขาจะแอบไปอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่ครับ คือเขาเขาก็จะมาอยากได้ location ประมาณนี้ประมาณนี้ครับ ทีม location เมืองไทย ทีม location ทีมไทยก็ไปหา location มาเสนอขายให้ผู้กำกับครับ แล้วผู้กำกับก็เลือกมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แบบว่าจะยกความดีความชอบในหนังเรื่องนี้ที่ภาพสวยงาม location สวยเนี่ยต้องยกต้องยกความดีความชอบให้ทีม location หนังเรื่องนี้เลยฮะ เก่งมาก
อืม พี่ว่าตรงเนี้ยเป็นโอกาสยังไง แล้วเราควรจะต้องไปต่อยังไงในแง่อุตสาหกรรมบันเทิง ขอความเห็นของพี่ดิวหน่อยค่ะ
ครับ อุตสาหกรรมบันเทิงของเราอยากขอความกรุณาขอความร่วมมือจากขอการสนับสนุนจากรัฐบาลเลยครับ ส่วนมากอยากให้อยากให้ช่วยดันอุตสาหกรรมภาพยนตร์หนัง ภาพยนตร์ซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ช่วยแบบเปิดทางโดยเวลาเราขออนุญาตถ่ายทำหรือเวลาเราไปขออนุญาต location อะไรอย่างเงี้ยครับ
ส่วนอีกที่หนึ่งในฉากชวนหิวมากเลยคุณผู้ชม เมนูจานโปรดของนางเอกเขาเลยนะคะก๋วยจับยวนค่ะ ไปถ่ายทำกันที่ร้านเก่าแก่ย่านพระอาทิตย์ คุณแดงก๋วยจับยวนนะคะ ซึ่งเราก็สอบถามไปยังคุณต้อมเจ้าของร้านนะ ตอนนี้คุณเวนิกายกมือบอกเยี่ยมดิฉันชอบเคยไปกิน
ดิฉันก็หิวแล้วเห็น
นะ บอกพอ on air ปุ๊บวันถัดมาคนแน่นเลยค่ะส่วนตัวบอกชาวเกาหลีเนี่ยมากินที่นี่หลายปีแล้วเขางงเหมือนกัน
ค่ะ
มากันทีเนี่ยยกโขยงกันมาเป็นรถทัวร์บอกว่าน่าจะบอกแบบปากต่อปากมากกว่าว่ามาไทยต้องมาที่นี่ ส่วนที่ทีมงานเกาหลีขอมาก็ตอบรับให้ถ่ายทันทันทีเลยนะคะ เพราะเชื่อว่าภาพที่ออกมาเนี่ยจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจบ้านเราด้วย ถ่ายทำกันหนึ่งวันเต็มๆค่ะ แล้วก็ยังมีภาพแลนด์มาร์คเที่ยวไทยอีกในหลายจังหวัดเลยนะคะ ขึ้นเหนือล่องใต้นะคะ มีช้างมีทะเลเห็นรถแดงตุ๊กๆนะคะ ตลาดล่มหุบด้วยเมื่อกี้นะคะ เรียกว่าไทยแลนด์กันแบบตะโกนเลยละค่ะ อีกฉากน่ารักที่คนดูฟินนะคะ ส่วนต่างชาติมาเช็คอินตลอด ต้องยกให้วัดอรุณนะคะ หรือวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร แล้วก็วิวยามค่ำคืนที่โลหะปราสาทวัดราชนัดดาราม วรวิหารด้วยนะคะ งดงามขึ้นกล้องมากจริง ๆ แล้วก็ยังมีอีกหลายที่ค่ะ ตลาดร่มหุบถนนข้าวสารไปจนถึงโรงแรมแล้วก็ร้านอาหารหรูระดับ ห้า ดาว และที่พลาดไม่ได้ก็คือต้องเป็นอาหารริมทางทีเด็ดของบ้านเราเนี่ยแหละนะคะ ซึ่งงานนี้พี่ดิวบอกว่าทีมโลเคชั่นไทยทำงานหนักเอาเรื่องเลย ก็อยากจะขอชมเชยนะคะ สตรีทฟู้ดนี่คือกินกันเต็มโต๊ะเลยทีเดียวค่ะ